ว มาแล้วเอ้ยคุณใช่คนเมื่อวานไหมเนี่ย
ค่ะ คนเมื่อวานไหนคะ
เอาไม่ใช่อ๋อโอเค เนี่ยผมเป็นกล้วยนะเนี่ยมีอะไรจะถามกล้วยไหมผมเป็นตัวแทนของกล้วยของโลกใบนี้ เนี่ย
ไม่มีอะไร
มีอะไรถาม
อะไร
มีอะไรถามไหม
สอมใช่เหรอคะ
ใช่ผมคือราชากล้วยรู้จักลิงไหมที่เป็นราชาลิงอ่ะ ไอหงอคงอ่ะแต่ผมเป็นราชากล้วยไง
อ๋อ
ใช่ อ๋อใช่
ไม่รู้
อ๋อ
อ่าไม่รู้ <laughs> ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ
ไม่อยาก
ชื่อตามโอเค
ชื่อตาม
ชื่อตาม TikTok ค่ะ
ชื่อตาม TikTok เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ชื่ออะไรอะ วะยาดีวะ
ไม่อยากเลย
เหรอ วะยาเหรอ
ค่ะ
โอ้ยชื่อแปลกมากเลยอ่ะไม่เคยยินอ่ะอันนี้เป็นชื่อจาก ที่ไหนครับ
คะ
ชื่อนี้ได้มาแต่ไหน
ได้มาจากโรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลตั้งให้เหรอหรือแม่ตั้งให้
ใช่แล้ว
เหรอ
ใช่
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่า
แปลว่า
แต่ว่าวายา
แปลว่าอะไรยาโอเค อันนี้อยู่ที่ไหนกันครับอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ข้างถนนค่ะ
อยู่ข้างถนนทำอะไรข้างถนนอ่ะ
อยู่ข้างถนนแหละ
นั่งเล่นๆค่ะตามที่
อ๋อนั่งเล่น
ค่ะ
เออ ไอ้ยใส่ฟิลเตอร์ยังไงเนี่ย
ฮะ
พี่เป็นคนที่
ฟิลเตอร์หน้าขาวเนี่ย
บ้าเหรอเฮ้ยทำไม
ใส่ยังไงใส่ยังไง
ใช่ตรงนู้นไงคะ
ใจ ใจอย่างนี้นั่นแหละค่ะ
<laughs> อย่างนั้นเลยค่ะเหรอ โอเคค่ะ
พี่เป็นคนที่ไหนคะ
ค่ะ
เป็นคนทุกที่ครับถ้าอยากให้ไปอยู่ที่ตรงนู้นก็ไปได้นะครับอยู่ข้างๆอะ
พี่เป็นคนจังหวัดไหนคะ
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เคยมาไหมเคยมาไหม
เคยค่ะเป็นคนจังหวัดค่ะ
เคยมาเที่ยวเชียงใหม่ไหม
เคย
เคยค่ะ
เคยเหรอเที่ยวที่ไหนอ่ะ
เที่ยวเที่ยวอะไร
เที่ยวที่ไหน
เที่ยว เที่ยวเที่ยวอะไร
ก็ทำไมได้ต่อ
เที่ยวเชียงใหม่ค่ะ
เอาเชียงใหม่มันมีที่เที่ยวหลายที่ไง ดอยสุเทพรู้จักไหม
อืมรู้จักไม่เคยไปค่ะ
อ๋อดอยอินทนนท์น่ะ
เคยค่ะเคยไปแล้วค่ะ
เคยได้เหรอหนาวไหมหนาวไหม
หนาวมากเลยค่ะ
สุดๆค่ะ
ผมต้องไปหน้าร้อนครับหน้าร้อนอย่างหนาวเลย แต่ถ้าไปหน้าหนาวนี่แข็งเลยอ่ะ
ค่ะ
จริงจริง
จริงค่ะ
ใช่ แล้วทำไมมานั่งข้างถนนเนี่ย ไม่กลัว
เหงา
ไม่มีอะไร
รถชนเหรอ
ค่ะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรทำค่ะ
ไม่มีอะไรทำโอ้โห
ค่ะ
ก็คุยกับพี่ไงเนี่ยพี่กล้วย
ค่ะ